นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าป่าไปทอดกันนะครับ ไปรวมกันอยู่ที่วัดเลย หลายข้อ เล่นน้ำของบ้านเสนียนนะครับ นี่รอวันผ้าป่า
ครับ นี่แม่ก๊าบ้านเสนียนนะครับ
ครับ คนใดสนใจตะกร้าหวายนะครับ นี่ใบละ 300 สนใจได้ นี่แม่ก๊ากะ นี่นะครับ นี่คือแม่ก๊านะครับ <laughs> บ้านเสนียนเนอะ มาติดต่อได้นะครับ ผ้าป่าเฮาได้มาแล้วนะครับ ผ้าป่าบ้านค้อนากอดนะครับ นี่ ฮดน้ำกันเหียน้อยครับ บรรยากาศสงกรานต์บ้านเฮา นี่ครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะไปรวมกันในขบวนผ้าป่าไปนะครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศเล่นน้ำบ้านเสนียนนะครับ นี่ โอ้โห สนุกสนานกันเลยนะครับ นี่ <laughs> พ่อบ้านอันนี้นะครับ นี่ เล่นน้ำกันนะครับ ตอนนี้ผ้าป่ากำลังมาแล้วครับ ร้านขายน้ำแข็งครับ นี่ จะมาถึงที่วัดแล้วนะครับ ตอนนี้ผ้าป่าทุกข้อก็จะมารวมกันอยู่ที่วัดเสนียนนี้นะครับ นี่บรรยากาศของวัดเสนียนนะครับ ครับ ทุกข้อก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่ ตอนนี้เอามาแล้วนะครับ ก็ม่วนสนุกสนานกันไปนะครับ บรรยากาศผ้าป่าบ้านเฮานะครับ
เสนียนหมู่ 1 หมู่ 2 ครับ รวมกัน เดี๋ยวจะมาผ่อสาวๆ บ้านเสนียนครับ ก็จะมีก่อเนาะ จากตี้ผ่อโดยรวมนะครับ น่าจะเป็นสาวเมินมาละ เดี๋ยวผมจะปาผ่อบรรยากาศรอบๆ กันนะครับ คนก็ฟ้อนเต้นสนุกสนานกันนะครับ ผู้ช่วยหมู่ 2 นะครับ
บรรยากาศบ้านเฮานะครับ
นี่ก็จะเป็น
ผ้าป่าค้อบ้านนากอด
นะครับ แต่ละค้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางตี้ในศาลานะครับ เอาไปรวมกันหลายๆ ข้อนะครับ ตานหื้อกับวัดเสนียนนะครับ ทั้งหมู่ 1 หมู่ 2 นะครับ
นี่ป้อผู้ใหญ่เฮานะครับ นี่ป้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 นะครับ เสนียนหมู่ 2
ได้นั่งเป็นแถวนะครับ ข้อใดข้อ
อ๋อ นี่ชอบเลยนะครับ พอตานผ้าป่าเรียบร้อยนะครับ เฮาจะมาฟ้อนรำรอบต้นสะหลีนี่นะครับ
แม้พี่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนต์นั่งหลังคุย จะขอตัวเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเอง รักพี่ไม่มีเสียงลาย ขอจงเชื่อใจพี่เถิดอย่า รักของพี่ นอก รักของพี่ไม่มีนอกโลก ไม่เหมือนคนบางกอก
เดี๋ยวพาเข้าไปผ่อบรรยากาศตานผ้าป่าของแต่ละข้อนะครับ ผ่อบรรยากาศบ้านเฮานะครับ สนุกสนานเปียงใดนะครับ บ้านเสนียนหมู่ 1 หมู่ 2 นะครับ ผ้าป่าแหมข้อนะครับ บ้านใต้วัดนะครับ เป๋นองค์สุดท้ายนะครับ นี่ ก๋ำลังเฮาก็จะไปรวมกั๋นตี้วัดเสนียนหั้นนะครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศมือกลองเขานะครับ สุดยอดครับ เป๋นบ้านใก้ๆ นะครับ เป๋นป้อบ้านใก้ๆ บ้านใต้วัดนะครับ นำทีมของบ้านเสนียนนะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ อะระหะโต สัมมาสัมพุท
มาเรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปกิ๋นกั๋นต่อ เมาละ <laughs> นี่ครับ ผู้สูงอายุนะครับ กับแกล้มง่ายๆ ครับ ข้าวโพดครับ หน้านี้หน้าข้าวโพด เจอเหล้าเทียนเลยครับนี่ นี่ครับ ขอสักหน่อยครับ ปี๋ใหม่บ้านเฮา
นี่ครับ พอตานผ้าป่าเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะมาฟ้อนรำกั๋นตี้นี่นะครับ เฮาก็จะมาผ่อสาวๆ บ้านเสนียน โอ้ บ่ใจ้ก้า ก็น่าจะเป๋นสาวเมินมาละนะครับ ก็หน้าต๋าสดใสกั๋นอยู่นะครับ หลังจากตี้ผมถ่ายมานี่นะครับ ผมตึงบ่ปะสาวเลยนะครับ บ้านเสนียนเขียมว่าเขียมงามนะครับ แล้วเปิ้นไปอยู่ไหนกั๋นหมดครับ ครับ นี่ก็เป๋นก๋านทอดผ้าป่าของคุ้มบ้านสะเนียนนะครับ หมู่ 1 หมู่ 2 ขอบคุณตี้ติดต๋ามรับชมครับ ปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไปครับผม